เอ้ย
แมสเขาให้ปิดแมส
เอ้ยเปลี่ยน
เอานี่ครับตลาด เพื่อนๆเราเอามีหนึ่งแถมหนึ่งด้วยครับข้างหลัง ได้กี่บาทแล้ว
หนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ
นี่จ้าหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ด้านนี้นะครับของอะไรนี่อ๋อ ตลาดนะครับตลาดนัด ดูเพื่อนๆกันลูกแป้ได้คนละกี่บาทแล้ววันนี้
เพิ่งได้60 บาท
60 บาทโอ้ยนี่มันกี่โมงนะครับ
โอ้แย่แย่มาสาย
โอ้มาสาย ตื่นสายมัวแต่ฝันเอา ลอตเตอรี่อยู่
เดี๋ยวบ่าย 3ก็ได้แล้ว
บ่ายสามอีกแล้วเหรอโอ
บ่าย 3ได้แล้ว
้เรามีความหวังกันครับวันนี้ชาวเวน เอาละครับ
บ่าย 3ก็ตึมแล้ว
น้อง
หยุดวิ่งเลย
บ่ายสามหยุดวิ่งนะ
หยุดวิ่งเลย
บ่าย4 โมงสิครับพี่เวท4 โมง
4 โมงอ่ะ4 โมง
สรุปแม่4 โมง โอ้พี่ชั
ได้แน่ๆ
ดวัดพญาไกรเขามาทีไรเขาจะคุมหน้าคุมตาไงหมวกกันน็อกเขาจะไม่ถอดนะครับ
เต็มเต็ม
นี่ว่าเป็นไรครับเนี่ย เนี่ยครับ ถ้าไปแถววัดพญาไกรนะครับอย่าลืมไปหาเขาได้ครับพี่ชัดวัดพญาไกร เขาเด็กแถวนั้นครับ ตอนนี้มาอยู่สะพานสูง เออนะแต่น้องเบอร์22ผู้โดยสารก็มาเรื่อยๆครับ ผู้โดยสารก็มาเรื่อยๆ แบ็กกดติดตามอยู่ครับแบ็กกดติดตามช่องอัมพรอยู่ เนี่ยน้องครับเบอร์22 22ก็มีช่องนะครับ ช่องของเขานะครับช่อง เก่งดาวซาวบ้านเฮาครับ ออกรถก่อนเขาบอก เก่งดาวซาวบ้านเฮา เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับเขาบอก เรื่องกินกับเรื่องนอนเรื่องใหญ่ <laughs> เก่งดาวซาวบ้านเฮา ตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่ <coughs> ตอกลาดพร้าวครับ ตอกลาดพร้าว เนี่ยตอกลาดพร้าวเนี่ยตอกโชคชัยสี่ ตอกโชคชัยสี่ฉายาเขา มา8 โมงครับกลับบ่าย 2เวลาเขา กินกับนอนอย่างเดียวครับกินกับนอน ช่วงนี้เราต้องอาศัยเมียนะครับผม โควิดเราอาศัยเมีย <laughs>
ตรงนี้อาศัยเมียไปก่อน
ช่วงนี้อาศัย ผู้โดยสารครับผม ไปไหนครับ ผู้โดยสารไปไหนตะเบก รอนานแล้วนะเนี่ย โอ้ครับ จอดเป็นแถวครับ ตลาดก็ใหญ่นะครับแต่ว่า สงสัยผู้โดยสารจะกลับหมดแล้วมั้งเนี่ย
เชื่อมต่อดูทีวีที่บ้านเฉยเลยอ่ะ
ได้คนละ200-300นี่แหละครับเช้านี้ ได้ไม่เยอะครับ ผู้โดยสารเงียบ มาแล้วมาแล้ว อ้าวมาแล้วครับผมรถคันหนึ่ง
เออ
ออกรถเลยครับ
ผ่านผ่าน
ออกรถเลยครับออกรถเลยครับมาแล้วครับ รถคันหนึ่ง เย็น ดูก่อนได้นะครับมอไซค์ด้านนี้เลยครับ <laughs> มอไซค์ร้อนๆด้านนี้นะครับพี่เวท ไปตามกันดู
รอชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
อันนี้ตลาดนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูที่ ประตูฝั่ง112จะเป็นยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube
บอกเขานั่งแค่
วันอาทิตย์ที่2ครับ ตาม ปกติชาววิน หัวเราะหัวเราะตลกตลก
มันสนใจนี่เลย
ดูนะมีความสุขเหลือเกินครับ ความสุขเขา ดู เมื่อวานโดนลอตเตอรี่ไปหลายใบวันนี้หัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กครับ
เอาออกมากัน
ออกรถก่อนครับผม ผู้โดยสารมาเนี่ย นะครับเช้านี้ที่ตลาดสัมมากรวันอาทิตย์ กุ้งนางได้เท่าไหร่แล้ววันนี้
อ๋อ ไม่ได้แพ้โดนมันบอก
ยังไม่ได้เลยเหรอ
มา
เพิ่งออกมา
ค่ะ
เมื่อวานได้เยอะไหม
หวานก็ไม่ได้เยอะเลยค่ะ
เมื่อวานก็
<laughs> เงียบมาก
เมื่อวานเงียบจริงๆฮะวันนี้คงจะเงียบอีกครับ
ไม่เงียบมั้ง
อ๋อวันนี้คงจะดีขึ้นครับ
หวานนี่เงียบนะ
วันนี้เงียบนะครับ
คนเยอะเลย
แม่ค้าบ่นกันเยอะเขาบอก
เมื่อวานนี่เงียบแต่วันนี้
<coughs> วันนี้เงียบเงียบครับ
ไม่อยากซื้อว่า
เมื่อวานเงียบวันนี้เงียบเงียบ
ดูครับ เพื่อนผมได้เยอะๆเขายังบ่นกันเงียบเงียบเลยครับ ท่านผู้ชมเพื่อนเพื่อน ลูกพี่ผมมา ได้ส่งแตงโม สวัสดีครับพี่ตาย
เอา
เออมาเลยครับ
แตงโมปีเหรอครับ
ฮัลโหลครับ
อ๋อครับพี่
อยู่อันวินตลาดนัดครับ
ครับ ครับลูกค้าโทรตามครับลูกค้าโทรตามวิสัยครับวิสัยครับ
อยู่ไสอยู่ไส
ยิงเงี้ยนครับยิงเงี้ยน
ไม่ทางด่วนเส้นล่ามนี่บ่
เสร็จล่ำนี่บอกโอ้ เขาโทรมาถามกันครับ นะครับผู้โดยสารเริ่มมานะครับ
เดี๋ยวหาไปจัดการให้เอาไปจักร้อยเนาะเงินเท่าไหร่
ผู้โดยสารก็เริ่มมา ทยอยมากันครับ
โอ้ยเอาสัก80ก็พอแล้วก็จะ
วันอาทิตย์ครับจะเงียบ
นั่น
ดูครับรถลาลงเลยครับ ตลาดสัมมากร
อ๋อ
หมดตันหมดตัน
ซื้ออะไรข้าวนะไม่ได้ซื้ออะไรคน
เออ เออ
นึกว่าหุ่นนึก
บรรยากาศ
เจอ
เช้า
ว่าหุ่น
คนจริงเจอคนจริงเจอคนจริง
นี้ที่ตลาดนัดสัมมากรรามคำแหง110สู้ๆนะกุ้งนางนะวันอาทิตย์แล้วนะ
นึกว่าหุ่น
จะเจอกันอีกทีนึงวันเสาร์หน้านะครับ เอา กลับไปเอาตังค์ก่อนไปเอาตังค์มาเติมน้ำมันแล้วกินข้าวด้วยนะ ตังค์ของเมื่อวานตังค์ของเมื่อวานเนี่ยวันนี้อย่าเพิ่งหวังเลย จ้า เช้านี้ได้20 บาทครับ
เช้านี้ที่สัมมากร
เช้านี้ที่สัมมากร <laughs> เมื่อวานว่าเงียบวันนี้เงียบเงียบ ให้ดูเนี่ยอัมพรจะได้กี่บาท ไปกันครับ
เหลืออยู่
เดี๋ยวตังก่อนเอาตัง
เช้านี้
ไม่ไปเอาเลยเอาไปจ่ายให้เลย
อัมพรได้ 20 บาทแล้ว วันอาทิตย์20
ขอไปด้วยได้ไหมที่วินมีนั่นไหมมีถังน้ำมันไหม
ถังน้ำมันเหรอครับเท่าแก่
เราต้องไปหาดู
อ๋อเป็นไรครับรถลูกค้าน้ำมันหมดเหรอ
น้ำมันหมด
ไม่ตาหนูรถหมดรถหมดน้ำมันหมดจะได้ซื้อไปให้แก
อ๋อ อ๋อ
มีอยู่
ถ้าปั๊มเชียร์ต้องไปซื้อก็ต้องไปซื้อถังนะเท่าแก่
ก็มองดูเขาแขวนนั่นแหละ
เราปั๊มอื่นถึงได้ใช่ไหม
ครับ เช้านี้ ทัก
เช้านี้เที่ยวแรกเช้านี้เที่ยวแรก
เที่ยวแรกป๋าได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย20เหรอ
14 บาท
อ๋อเที่ยวแรก14 บาท ผมเพิ่งจะได้20ป๋า เมื่อไหร่จะถึง
อะไรวินสองใส่เกียร์สองแล้วโอ้
100 เนี่ย เมื่อไหร่จะถึง100ครับผม แม่บ้านโปรดเข้าใจนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ <laughs> อัมพรมาวิ่งรถนะครับอัมพรไม่ได้มาทำอะไรนะครับ อัมพรมาขับวินครับแม่บ้านโปรดเข้าใจ จะได้สักกี่บาทนี่ก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าได้แล้ว20โอ้ย ไม่ค่อย สถานการณ์ในกรุงเทพตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพื่อนๆที่รับชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้ก็ยังซบเซาอยู่นะครับ คนก็ระมัดระวังเรื่องใช้จ่ายนะครับ ก็สู้ๆกันไปครับ ต่างคนก็ต่างประหยัดฮะชั่วโมงนี้ เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ เราอยู่ไม่ได้เราก็ไม่รู้จะไปไหนอะครับ <laughs> ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีฮะ งานการก็หายาก บางบริษัทก็จะมี เอาพนักงานออกอะไรเงี้ย ลดพนักงานลง ครับบางทีเขาจ่าย 75% อะไรอย่างเงี้ยครับ วันหยุด แต่ชาววินนี่ไม่มีเงินเดือนนี่ก็ได้เท่าไหร่คือเท่านั้นนะครับ สู้ๆกันไปครับ อาชีพหาเช้ากินค่ำเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ใช้ชีวิตประจำวัน ทำงานทำการอยู่บ้านนะครับ เป็นกำลังใจให้ นะครับ ดูแล้วก็ดูช่องอัมพรพินิจจิตเสร็จ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับผมเข้าไปเยี่ยมทุกบ้านนะครับอาจจะช้านิดนึง ก็ให้เวลานิดนึงขออภัยด้วยนะครับ <coughs> อาจจะไปเยี่ยมช้านิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ บ้านอัมพรพินิจจิตยินดีต้อนรับนะครับ ว่างๆก็ แวะมากินกาแฟ <laughs> นะครับ ถ้า รีบๆจะไป ทำงานทำการก็เรียกใช้วินมอเตอร์ไซค์ได้นะครับบริการทุกระดับประทับใจ <laughs> ช่วยๆกันนะครับ ขอบคุณครับทุกการติดตาม เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันอาทิตย์สบายๆให้ดูบรรยากาศที่วินผม ครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับจะเปิดงานวันจันทร์ ตื่นเช้าได้งานเยอะครับตื่นสายได้งานน้อย <laughs> ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่นะครับเพื่อนเก่าก็ให้กำลังใจกันไปนานๆ เพื่อนใหม่ก็ทักทายกันมาได้นะครับ ห้อยกระดิ่งไว้ทุกบ้านนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินจิต ขอบคุณครับสวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ